สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโนริปั่นสล็อตกับโนริอีกแล้วนะ วันนี้เรามาในเกมโรม่านะ กับโหมด High Roller ใครที่อยากจะเล่นโหมดนี้ก็ติดต่อแอดมินได้นะว่า แอดมินช่วยปรับโหมดเป็นโหมด High Roller หรือว่าโหมดระดับสูงให้หน่อยนะ
Okay.
และเรามาในทุน 2,000 บาท แต่ว่าทุน 2,000 นี้โนริจะเอามาเป็นกิจกรรมนะ เป็นรางวัลแจกเพื่อนๆนะ โอ้ฝนตกด้วย <laughs> เสียงฝนตกเข้าไมค์หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีเสียงฝนก็ขอโทษด้วยนะคะ จะพยายามลดเสียงรบกวนให้นะ สวยค่ะ 700 นะ 1,600 เรียบร้อยนะ ตอนนี้เกมค่ายที่โนริเล่นเขาเปิดรับ True Wallet แล้วนะ สำหรับใครที่ไม่มีบัญชีธนาคาร แต่ว่ามี True Money Wallet ก็สามารถเล่นสล็อตได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นโนริก็เลยจะมาแจกกิจกรรมเป็นบัตร True นะ 500 บาทเนาะ ใครที่อยากจะได้รางวัลนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าขอรับบัตร True 500 บาทนะ เอาเป็นสักหนึ่งรางวัลก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้แตกดี คลิปถัดไปก็จะมีแจกมาอีกเรื่อยๆนะ ขอสัก 5,000 แล้วกันนะ วันนี้เบาๆนะคะ ถ้าเกิดว่าได้นะ สวยค่ะ แจกกันมาไหม ไม่มา เสียดายมาก หน้าสวยมากเลยนะ โหมด High Roller แล้วก็เวลาแตกสะใจจริง 600 บาทนะคะ เทคนิคที่โนริเล่นตอนนี้ก็คือ <laughs> 3 เทคนิคหลักๆนะคะ ก็คือ 1 ดูสูตรสแกนสล็อตก่อนเล่นนะ เกมค่ายที่โนริเล่นสวย big win เรียบร้อยค่ะ 3,400 <laughs> เกมค่ายที่โนริเล่นเนี่ย นอกจากจะเปิดรับ True Wallet แล้วนะ ตอนนี้เขาก็มีกิจกรรมแจกสูตรฟรีนะ เป็นสูตรสแกนสล็อตนะคะ สแกนอัตราชนะนะ โนริก็ได้สูตรฟรีมาจากค่ายนี้นะคะ ก่อนเล่นก็ดูสูตรสแกนก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาเล่นและ 2 นะคะ เล่นตอนดึกๆนะ สังเกต
Nope.
ได้จากเสียงเลยนะว่าเสียงจะแตกๆเหนื่อยๆมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เล่นตอนตีสองนะ เกือบตีสองนะ เล่นตอนดึกๆสวยแตกง่ายแบบนี้ละค่ะ และอีกเทคนิคหนึ่งก็คือไล่ bet ขึ้นนะ เวลาเราได้กำไรก็ไล่ bet ขึ้นนะ ตอนนี้ก็ bet 400 แล้วนะคะ 450 นะ ขอสักสวยค่ะ สวยงามมากเลยนะ จะได้จบแบบสวยๆหรือเปล่านะ หน้าไม่เข้าเสียดายมากเลย ดาบเกือบเข้านะ สวย 2,700 นะ โอเค จบคลิปได้แบบสวยงามมากเลยนะ 3,600 นะคะ ใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าร่วมได้เรื่อยๆนะ จะประกาศผลทางไลน์นะคะ สำหรับคลิปนี้โนริขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ